วันนี้เราจะมาเปิดกล่องสาหร่ายพวงองุ่นที่แม่สั่งมา พอดีแม่อยากกินก็เลยสั่งมา เขาแถมน้ำจิ้มให้ด้วย มาแกะกันเลย แล้วก็เอาใส่ถ้วยเลย แล้วก็เอาไปล้างน้ำ 3-4 ครั้ง ถ้ากินไม่หมดก็ใส่ถุงไว้เหมือนเดิม ไม่ต้องแช่ตู้เย็น แล้วก็เอามาแช่น้ำเย็นแป๊บเดียวให้มันกรอบ มาเทน้ำจิ้มกันเลย ไปกินกัน อร่อยมาก